ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมน่าตกอกตกใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งนะครับซึ่งอายุประมาณ ห้าสิบเอ็ด ปีชายคนนี้ตกงานนะครับก็เลยไปดื่มเหล้าดื่มเหล้ามาแน่นอนนะครับเกิดอาการเมาสุราแถมยังคลุ้มคลั่งที่บอกว่าน่ากลัวก็คือในมือเนี่ยถืออาวุธมีดไปไล่ฟันพี่น้องประชาชนนะครับแถวแถวห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่แยกไทรน้อยที่จังหวัดนนทบุรีนอกจากนี้ชายคนนี้ยังเข้าไปขโมยเหล้าแล้วก็ทุบรถของชาวบ้านเพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออยู่แถวแถวลานจอดรถของห้างดังกล่าวก็แน่นอนนะครับทำให้รถของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายกันไปพอไปตรวจสอบประวัติพบว่าเคยต้องคดีครอบครองยุทธภัณฑ์เมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองนนทบุรีรับแจ้งเหตุก็ไม่รอช้านะครับไปยังจุดเกิดเหตุแล้วก็รวบตัวชายคนนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยอย่างที่บอกเกิดแถวแถวลานจอดรถนะครับของห้างแห่งนี้นั่นเองเนี่ยฮะชายคนที่พูดถึงก็คือเขาไม่ใส่เสื้อนะฮะถอดเสื้อสวมกางเกงขายาวสีดำอยู่ในสภาพเมาสุราแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งก็เป็นนาทีที่ตำรวจกำลังปฏิบัติการในมือนี่นะครับก็มีเขาเรียกว่าเป็นไม้งามก็เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการจับกุมตัวนี่นะครับสำหรับคนที่มีอาการคลุ้มคลั่งนั่นเองครับ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองนะครับได้รับแจ้งเหตุมีชายคลุ้มคลั่งเมาอาละวาดนะครับถืออาวุธมีดไล่ฟันประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการและก็ใช้อาวุธมีดทุบทำลายรถยนต์บริเวณลานจอดรถหน้าห้างโลตัสแยกไทรน้อยหมู่ที่หนึ่งตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยพันตำรวจเอกพฤษจำรุนศาสตร์ท่านเป็นผู้กำกับการสภ.บางบัวทองจึงประสานไปยังพันตำรวจตรีศรีน้ำนิยมพลอสารวัตรปราบปรามสภ.บางบัวทองนะครับร้อยตำรวจเอกบัญชาพวงร้อยรองสารวัตรปราบปรามสภ.บางบัวทองพร้อมด้วยสายตรวจชุดที่หนึ่งกว่าห้านายลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ไปพบชายหนึ่งรายอย่างที่เห็นนะครับถอดเสื้อสวมกางเกงขายาวสีดำอยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งเมาสุราพูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะครับถืออาวุธมีดยืนโวยวายอยู่บริเวณลานจอดรถยนต์ก็เป็นด้านหน้าร้านแห่งหนึ่งนะครับเป็นร้านซ่อมรถยนต์เปลี่ยนอะไหล่รถยนต์ประมาณนั้น
ค่ะ
นี่นะฮะเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องรีบเข้าไประงับเหตุการณ์นั่นเองครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้เนี่ยคนเครียดเยอะนะอ่าเรื่องของเศรษฐกิจด้วยสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนด้วยนะแล้วก็บางทีอันนี้อาจจะเกิดจากการไปดื่มสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้มีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาได้ไม่มีสติด้วย
อืม ครับ ครับ
อืม
เนี่ยฮะโอ้โหกว่าจะจับกุมได้เห็นบอกว่าใช้เวลาในการพูดคุยไกล่เกลี่ยนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นผล
ค่ะ
จึงดำเนินการจับกุมในเวลาต่อมา ทราบชื่อชายดังกล่าวก็คือนายชัยวัฒน์ทับแสงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พร้อมของกลางเป็นอาวุธมีดปลายแหลมสองด้าม ตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับ ก็คือพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร กับข้อหาเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น ประพฤติตนวุ่นวายในทางสาธารณะนั่นเองครับ จากการสอบสวนทราบว่านายชัยวัฒน์ตอนนี้ตกงานไม่มีงานทำนะครับ ก็เลยเกิดอาการเครียด
ค่ะ
แล้วก็ไปดื่มเหล้าก่อนที่จะเมาอาละวาดอย่างที่เห็น
อืม
ถือมีดมาไล่ฟันพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่ห้างโลตัสแห่งนี้ รวมถึงเข้าไปก่อเหตุขโมยเหล็กร้านซ่อมรถยนต์ที่ตั้งอยู่ข้างลานจอดรถไปไล่ทุบรถของชาวบ้านอีกด้วยนั่นเองครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองนนทบุรี ควบคุมตัวนายชัยวัฒน์นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทอง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากการตรวจสอบประวัตินายชัยวัฒน์พบว่าเคยมีประวัติคดีครอบครองยุทธภัณฑ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาอีกด้วยนั่นเองครับ ก็ประมาณปี
ค่ะ
สอง ปีนี้เอง
อาใช
น่าจะสักปีเศษๆได้นี่นะครับ
่
ก็นะฮะเป็นประวัติที่ค่อนข้างนะฮะน่าตกใจอยู่เหมือนกันนั่นเองครับ
อืมคุณผู้ชมช่วงนี้ก็คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเห็นเหตุการณ์อะไรที่อาจจะไม่ค่อยนะคะปกติสักเท่าไหร่แบบเนี้ยบางทีเราไปเจอคนคลุ้มคลั่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแจ้งนะคะมายังหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหรือว่าหนึ่งห้าเก้าเก้าก็ได้คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะได้เร่งรัดนะคะรีบเดินทางไปในที่เกิดเหตุนะคะเนื่องจากว่าจะได้ให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีบางทีเราไม่รู้ว่าชายคลุ้มคลั่งเนี่ยจะไปก่ออันตรายนะคะหรือว่าไปทำเหตุการณ์อะไรที่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตกับผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้แต่ว่านี้คือเป็นแค่รถนะที่พังเสียหายค่ะ
อืม อืม นะฮะโอ้โหก็ยังโชคดีนะที่ไม่มีรายงานคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไรมากกว่านี้
อ้อ
แต่ว่ารถยนต์ก็พังเสียหายไม่แน่ใจว่าใครจะมารับผิดชอบนะครับเพราะว่าดูจากอาวุธที่นะครับคนเมาเนี่ยนะครับถือเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าจะเป็นเหล็กของร้านน่าจะเป็นร้าน บี Quick นี่นะครับที่อยู่ในพื้นที่เอามาทุบรถของชาวบ้านนะครับก็ค่อนข้างน่าหวาดกลัวอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ